อืม
มีเรื่องไงใช่ไหมถ้าผมว่าฝรั่งก็ไม่รู้นะพีพีเหมือนกันเรื่องได้ได้
ปูใหญ่ๆเนี่ยเนื้อเป็นตอนๆเลย เหลือปูนิ่มมาค่ะ
คุณยัง
พริกไทยดำค่ะอุ้ยดูดิ นี่ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้
ไปทำงานแล้วเตรียมตัวไป
ริมทะเลต้องอย่างนี้เนาะเออนี่ อืมดูปลาดูปลา โอ้โห ก้อนเบ้อเร่งเลย สุดยอดจานสองร้อยแต่ก็เออให้เยอะอะเนาะ ริมทะเลด้วยจ้า ปูนิ่มนะจ๊ะ มืดไปหน่อย โอ้นี่กำลัง มาด้วยเรือลำนี้ โอ้ดูน้ำ เธอต้องโชว์เอกสารอะไรอย่างนี้ป่ะเธอ เตรียม การฉีดวัคซีน Welcome นั่นไงยูลิฟ ท่าเรือ อะไรลูกอ้าว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว อยู่นี่อ่ะจ๊ะ แมวทะเลอ่ะจ๊ะแมวพีพีอ่ะจ๊ะ หืม อืม โหรับแดดเลยเธอ ทางไหน
ตามเขา
<laughs> สลัดผลไม้ ขนมปัง ซีเรียล นี่อะไร ไส้กรอกแฮม นี่อะไร อุ้ยมีนี่ยากิโซบะด้วยเธอ อุ้ยเขากินข้าวดีกว่า นี่ไข่ อุ้ยมีข้าวผัดด้วย เอาขนมปังป้าเดี๋ยวปิ้งให้ โหดูวิวดิ ห้องอาหารที่วิวสวยที่สุด โหตัดเรียบมากอ่ะ เอ้ยเป็นโพรงทะลุด้วยอ่ะ เออเป็นช่องนะ อ๋อ ก็คืออันนี้มาด้านหน้าที่เรา อ๋อ ก็คือด้านนี้เขาให้เข้าแค่ตรงนี้ อืม โอ้ดูน้ำดิ เขียวมรกตเลย ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันเหมือนเป็นห้องเป็นแหวก น่าจะก่อนอันนี้ โอ้ยมีสปีดโบ๊ท นี่คือเหมือนให้เราดูจากตรงนี้เข้าไปไง
ใช่
เออเดี๋ยวเราต้องไปอ้อมข้างหลังเขา อ่ะเป็นป่ะ แล้วแล้วถ่ายให้ จ้า นี่อะไรจ๊ะ อ๋อ นี่ตู้เซฟ อืม ตู้เซฟจ้า โอ้ บอกให้เราเอาร่มไปด้วย <laughs> ฝนตกนะคะช่วงนี้ นี่คำนวณแบตเตอรี่ดูข้างหน้า อย่างกับตู้เซฟ อืม ทีวี น้ำจ้า ให้ดูปลั๊กหัวเตียง ชวับ กว้างมากค่ะ กว้างแล้วแต่ อืม เราไปดูข้างนอกจ้า คำเล็กมากเลย อืม บอยเธอตาย มันทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวไง เธอจะไหวเปล่า เขาว่าคนใต้ไง เธอเสร็จแน่ อืม เอาเลือกอ่ะ ร้อนๆระวัง นี่อย่างเงี้ย นี่ <laughs> ก็คนงอ อุ้ย <laughs> งอ เธอเอาไปเปล่า สามอย่างกำลังจะหมดลงแล้วไวมาก ตัวไหนดี อืม หอมหอม น้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มหวานไปหน่อย พอแล้ว
เกาะที่นี้เราจะเรียกว่าเกาะแดงนะครับเกาะแดงนั่นเองครับคือจะเห็นได้ว่าที่ก้อนหินจะมี คล้ายๆสีแดงนะครับสีแดงนะครับสีแดงจะออกสีน้ำตาลครับเราจะจอดเรือที่นี่ประมาณสามสิบห้านาที อ่านะครับตอนนี้เราเจ เรียกว่าเกาะเหล่าลาลิงครับเกาะเหล่าลาลิงจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับมีหาดพอประมาณนะครับแล้วก็จุดถ่ายรูปหลายจุดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นใต้ต้นมะพร้าวนะครับ ใต้ต้นไม้บนชิงช้าที่ใต้แล้วก็ ในถ้ำเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนห้องน้ำเดินไปตรงเลย
อ๋อ ถ่ายให้เห็นช่องอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ว่าเราเข้ามาในห้อง หาดข้างล่างจ้า โอ้ยมีลมแล้วมีลมแล้ว นี่มีมุมนั่งเล่น ข้างนอกเดี๋ยวค่อยออกไป ที่สำคัญคือนี่ค่ะ เตียง ไปดูห้องน้ำกัน นี่เป็นห้องอาบน้ำ shower อ่า มีอ่างอาบน้ำด้วยนะ นี่ นี่ ใครจะอาบน้ำโชว์ คุยกันอาบน้ำไปคุยกันไป ตู้เสื้อผ้า อ๋อ มีเสื้อทะลุสองฝั่ง มีตู้เซฟ มีร่ม มีรองเท้าให้ แต่ไม่มีผ้าเช็ดหัว กระเป๋า ไป เดี๋ยวเราจะไป ดูนี่สิ นี่อุตส่าห์ขวดน้ำ มุมนี้นั่งเล่นได้นะ นี่เราจะพาออกไปข้างนอก นี่มีมุมนั่งเล่นด้วย และมีสระ ให้เราตากผ้า สระเราอยู่ริมสุดเลยจ้า มีคนเปิดน้ำตก เป็นส่วนตัวมากนะคะ อยู่ห้องริมเลยค่ะ ลงไปใครจะเล่น มีใบไม้นิดนึง นี่ครับ สามชั้น ชิมหน่อยชิ <laughs> เห็นไหม อืม อืม หรอ น้ำจิ้มเด็ดหน่อย ไปนี้ ใบเหลียงผัดไข่
อืม
อืมนี่ล่ะปลาอินทรี
อืมแปลกเลย
อือเฮ้ยบอย สาวใต้ยังร้องเออเลย
เออเมื่อวานเนี่ยแหม
เออจ้าเอาเลย แซ่บ แซ่บเลย <laughs>